สวัสดีครับตาเตียงคร
สัวัสดี
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมก็อยู่กับคุณตาเตียงครับ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของคุณตาครับท่านผู้ชมครับในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดครับ วันนี้คุณตาเตียงก็เพิ่งเพิ่งตื่นเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าเมื่อวานเห็นคุณตาเล่าให้ผมฟังว่ามีญาติมาหาที่บ้านเนาะ
ใช่
ก็ กิน เลี้ยงสังสรรค์กันญาติพี่น้องมาเนาะ
เขาสังสรรค์เออ
ครับ
คือว่าเขาไม่เคยมาเขาก็เคยเขาก็ไม่กิน
ครับ
ก็เลยเมาหน่อย ไม่มานอนแล้วขวดใหญ่หนึ่งคนเดียว
อ๋อ ครับ ก็เลยพักผ่อนตั้งแต่เมื่อวานเลย
ใช่
ครับก็ ตื่นแล้วเมื่อเช้าแต่ก็คือนอนพักผ่อนเล่นใช่ไหมครับ
ครับ
จนถึงตอนนี้
ครับ
อ๋อครับครับแล้วคุณยายไปไหนครับคุณตาครับ
คุณยายเราก็ มีใครจ้างเราก็ไปเรื่อยๆนะใช่
อ๋อก็คือไปรับจ้าง ครับแล้ว
ก็คนไม่มีเนาะ
ครับ แล้วตาเตียงกินข้าวหรือยังครับ
กินแล้ว
กินข้าวเช้าแล้ว
ครับ
อ๋อครับครับโอเคครับ แล้วคุณตาเตียงฝันหรือยังครับในในงวดนี้ครับ
ก็ ฝันเมื่อคืนวาน
อ๋อก็คือ ฝันเมื่อคืนนี้เองหรือหรือว่าคืนก่อน
ครับ คืนวานง่ายนะเออ
ก็คือเมื่อคืนนี้
เออ
อ๋อครับครับโอเคครับ เดี๋ยวให้คุณตาเตียงเล่าเรื่องราวความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเนาะครับ
ครับ
ก็คือเล่าตามที่คุณตาฝันเห็นเหตุการณ์เลยครับแล้วก็
ครับ
วิเคราะห์ตัวเลขให้ท่านผู้ชมด้วยเนาะ
ครับ
การวิเคราะห์ตัวเลขก็เอาตามที่คุณตา
ตีมา
ตีให้เลยครับ
ใช่
หาตามความเข้าใจของคุณตาเลยเนาะเผื่อ
ครับ
เอฟ ซี เขาจะได้พิจารณาดูแล้วก็เผื่อตัวเลขที่ตาเตียงให้ เอฟ ซี อาจจะชอบด้วยก็ได้
ครับ
ครับตาเตียงฝันเห็นอะไรบ้างครับในความฝัน
ก็ฝันว่าคนฆ่าวัว
ครับ
ว่าจะเอาไปเนื้อน้ำเอาเนื้อน้ำเขาจะเอาพูดมา เออ ไปยืนดูเขาเอามาพูดหนึ่งนะแต่เตียงไม่ต้องเอาพูดเอาเครื่องในเอาไปหมดเลยเนาะ
ครับ
ก็ เขาก็ใส่ ถุงให้
ครับ
เอามาก็ต้ม เหมือนเขา วานนี่แหละ เอามาต้มเปื่อยๆนะคนไม่ฝันไม่มีด้วยก็จับน้ำพริกกิน พอสักพักหนึ่ง ไปดูอีกโอ้เหลือเยอะเลย ตื่นเลยแค่นี้เอง
ก็คือกินจนอิ่ม
ครับ
ในในความฝันนี้ได้กินจนอิ่มไหมครับ
ได้กินเอามาต้มในบ้านเนี่ย
กินจนอิ่มเลย
ใช่
อ๋อครับครับ ถ้าเป็นบ้านหลังนี้ก็บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ใช่ไหมครับบ้านตาเตียงบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ด คืออ่าเรื่องราวในความฝันรอบนี้คือคุณตาเตียงไม่ได้เห็นเลข แต่ต้องตีวิเคราะห์จากความฝันเนาะ
ครับ
ครับอ่าแล้วคุณตาเตียงฝันว่าเขาฆ่าวัวนี่เขาฆ่าอยู่ที่ไหนครับ
ก็
จำได้ไหมครับ
แบบว่าไปทุ่งนาหนึ่งนี้แล้ว
ครับ
วัวเขาไม่ได้ขาที่ว่านนกเออไปได้ยินเขาว่าข้าวัว
อืม
ตกพูดแบ่งเออพูดละร้อย
ครับ อ๋อ
คน ไปดูจะเอาพูดแต่เตียงไม่ต้องเอาพูดหรอกนี่เอาเครื่องในมา
ครับ
เออ เอาเครื่องใน
แล้วแล้วเครื่องในนี่เขาให้ฟรีใช่ไหมครับในความฝัน
ให้ฟรี
แต่ถ้าจะเอาเนื้อนี่เขาบอกว่าพูดละหนึ่งร้อย
พูดละร้อยแต่เขาว่าไม่ต้องเอาเนื้อหรอกเอา
เอาเครื่องในไปเลย
เอาเครื่องในไปเออ
ก็ให้เยอะคุณตาเตียงก็เลยเอามาที่บ้านหลังนี้แล้วก็มาต้ม
ครับ ครับ เออทำน้ำพริก
ครับแล้วก็กินจนอิ่มเลย
ครับ
ในความฝันนี่อร่อยไหมครับ
ก็ <laughs> ธรรมดามันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วแหละ
ครับแต่แต่ได้กินเห็นบอกว่ากินจนอิ่มเลยเนาะ
เออ ใช่
ครับแล้วก็มีเหลืออยู่ด้วย
ครับ
กินคนเดียวใช่ไหมครับ
คนเดียว
อ๋อครับ
ก็ แม่บ้านเขาก็ไม่อยู่ก็ไปทำงานอย่างนี้แหละ
ครับ
ก็เลือเยอะโอ้เครื่องในมันไม่ใช่น้อยเขาเอา
ให้ตาเตียงคนเดียว
ใช่ นอกนั้นเขาเอาผูด คนอื่นเนอะ ว่าจะเอาผูดเอาเขาผูดละร้อยไม่เอา เขาว่าตะเกียงนี่เอาเครื่องในไปหมดเลย
ครับครับอืม แล้วแล้วถ้าฝันแบบนี้เนาะคุณตาเตียงจะตีตัวเลขตัวไหนบ้างครับ
ก็ ถ้า คำฝันของตาก็
ครับ
แปดเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ คือถ้าวัวมันต้องมีแปดถ้าไม่แปดก็เก้า
ครับ
ก็แค่นี้ถ้าตีตัวเลขไป
ก็คือตาเตียงบอกว่า วัวเนี่ยจะตีเป็นเลขแปดถ้าไม่แปดก็เลขเก้า
ใช่
ครับแล้วก็แล้วก็ ถ้าตีก็เป็นแปดเจ็ดสี่หรือว่าเก้าเจ็ดสี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ให้ผมเขียนไว้ให้เนาะ
ครับ
ครับถ้าสองตัวก็คือ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ก็แค่นี้
ครับเจ็ด
ก็
อ่าเลขเก้านี่ก็คือวัวเลขแปดนี่ก็คือวัวครับแล้วเลขเจ็ดอะครับตา
วัว ใช่ เลยก็จับกิน
จับกินและและสี่
สี่ก็กิน
สี่นี่ก็คือ
แปลว่าเออภาษาเขมร
ภาษาเขมร สี่สี่แปลว่ากิน
ใช่จับก็เจ็ด
อ๋อ ครับอันนี้คุณตาก็ตีตามความเข้าใจของคุณตาเองครับท่านผู้ชม
อืม
ครับถ้าเป็นเลขสองตัวคุณตาบอกว่าชอบเจ็ดสี่ เพราะคุณตาได้จับแล้วก็กินครับ
ใช่ แต่วัวก็ไม่แปดก็เก้า
อืม ครับ แล้วแล้วที่ที่แปดกับเก้านี่ก็คือวัวเนี่ยคุณตาบอกว่าอ่า
อืม
ภาษาเขมรเขาเรียกว่ากู
ใช่
กูแปลว่าวัว ก็เลยเป็นเลขเก้า
ใช่ ใช่
ก็คือกอไก่นามกอไก่เป็นเลขเก้าอ๋อ
ครับ ครับ ถ้าไม่เก้าก็แปด
ก็เลยเอามาใส่กันเป็นเลขถ้าเลขสามตัวก็แปดเจ็ดสี่หรือหรือเก้าเจ็ดสี่เนาะครับ
ใช่ เก้าเจ็ดสี่ ใช่
ก็มีประมาณนี้ ครับ
ครับก็แค่นี้
ครับส่วนอายุของคุณตาเตียงก็ปีนี้ก็ หกสิบเท่าไหร่ตาหกสิบแปดเนาะ เพราะว่าคุณตา
หกเก้า หกเก้าเข้าแล้ว
ครับก็คือคุณตาเกิดเดือนไหนครับ
ฮะ
คุณตาเตียงเกิดเดือนไหน
โอ้ยลืมแล้วก็คิดก็ได้ดูในบัตรเคยเอามาให้ดูตัว
ครับผมก็ลืมเหมือนกัน ครับ
<laughs> ยัง ย่นย่นนี่แหละ
คุณตาเตียงเกิดผมจำได้ว่าคุณตาเตียงเกิดพศสองพันห้าร้อย
ใช่
ถ้านับตามปีก็ หกสิบแปดปี
หกสิบแปดปีอันนี้เข้า
ครับ ครับแต่แต่วันที่กับเดือนผมจำไม่ได้
อืม
คุณตาจำได้ไหมครับ
ผมจำไม่ได้หรอก
แล้วก็คืออยู่ที่บัตรประชาชนเนาะ
ใช่ก็ค
แต่ก็แต่ก็
ิ ดก็เคยดูแล้วเออแต่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นนั่งอยู่นี่เขาเคยตานี่ก็ดูตามบัตรเอง
ครับ
เดือนสิบสองมั้งเกิดเป็น ย่นจนนี่แหละ
ครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือตัวเลขที่คุณตาเตียงให้แนวทางมาครับคุณตาตีตัวเลขก็คือแปดเจ็ดสี่กับเก้าเจ็ดสี่ครับท่านผู้ชมสลับเลขเก้าก็ระวังเลขหกไว้ด้วยเนาะครับ แล้วคุณตาบอกว่าคุณตาถ้าสองตัวนี้คุณตาชอบเจ็ดสี่ครับท่านผู้ชมส่วนบ้านเลขที่ก็บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ อ่าส่วนอายุเนาะครับเผื่อท่านผู้ชมถามมาอายุของคุณตาปีนี้ก็หกสิบแปดปีครับคุณตาเกิดพศสองพันห้าร้อยครับท่านผู้ชมครับ อ่าส่วนวันที่ อ่าแล้วก็เดือนคุณตาจำไม่ได้เนาะ
ใช่
ครับ
โอ้ยคนแก่ขนาดนี้มันไปจำได้ไง
เมื่อ ครับ เมื่อเมื่อกี้บอกว่าจะเข้าไปเอาบัตรประชาชนให้ดูครับแต่คราวนี้คุณยายล็อกห้องเนาะคุณตา
ล็อก
ครับโอเคครับก็มีประมาณนี้
ครับ
ครับเรื่องราวความฝันของคุณตาเตียงครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม บางท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็ช่วยคุณตาวิเคราะห์ตีตัวเลขหน่อยครับท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมีประสบการณ์ในลักษณะความฝันเหมือนคุณตาเนาะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับเฮงๆรวยๆเนาะ
ครับ
ครับคุณตาครับอวยพรให้ลูกหลานนะครับ
ก็ ท่านผู้ชมก็เชื่อก็ตามที่ความฝันของตาก็ช่วยแกด้วยแต่ ตาก็แก เลขใดแค่นี้
ครับ
ก็ ท่านผู้ชมก็ จะซื้อก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหรืออะไรขอให้ร่ำให้รวยมีโชคดีทุกคน
ครับขอบคุณครับคุณตาครับ
ครับ